จุด ท่านี้คือท่าที่ นำรถยนต์ลงมานะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ยืนรออยู่ครับ รถคันนี้ก็คือรถของกลางที่ เขาจะนำข้ามฟากครับ
มันยังมีอะไรต้องคุยอยู่นะอยู่ชุมชนนี้ใช่ไหม ต้องปรับตัวปรับใจหมดแล้วนะ จะมารู้เห็นเป็นใจไม่ได้นะไอ้ที่ผมพูดนี่ผมมีข้อมูลนะ เดี๋ยวจะออกหมายจับดำเนินคดีหมด นะ ใครเกี่ยวข้องอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ได้นะ เดี๋ยวว่าตามขั้นตอนเลย
ครับพี่ครับเดี๋ยวกับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับกับผมนาวาโทเฉลิมศักดิ์ครับเป็นหัวหน้าสถานีเรือ มุกดาหารนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ กับการมารวมตัวของเราในวันนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะแถลงข่าวนะครับ เพื่อที่จะนำเรียนข้อมูลให้ทุกท่านทราบนะครับ ทั้งสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับในส่วนของ ชุมชนอนุรักษ์บำรุงนะครับ ว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ยมีสิ่ง ผิดกฎหมายหรือว่ายังไม่ถูกต้องอยู่เนี่ยอะไรบ้างนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติการกันเมื่อคืนเนี่ยครับก็เป็นตามหน่วยงานที่อยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับผมรอบนะครับขนรถ ผิดกฎหมายแบบนี้นะครับ ในลักษณะของการข้ามแดนนะครับ ในส่วนของไม่ได้รับ ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรนะครับ
ไม่ว่ารถยนต์ที่จะนำข้ามไปนอกราชอาณาจักรนะครับ จะเป็นรถที่ถูกลักขโมยมา หรือรถที่หนีไฟแนนซ์มานะครับ ก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดนะครับ ทหารเป็น smart city นะครับ เมืองแห่งความปลอดภัย ใช้เทคโนโลยีมานะครับ มาประกอบในการดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
เราในฐานะ ฝ่ายปกครองท้องที่นะครับ เราก็ร่วมมือกับทาง เรามีหน่วยของเราหน่วยความมั่นคงของเราก็คืออส แล้วก็กับทางเทศบาลเมืองนะครับ ซึ่งเราเป็นท้องถิ่นท้องที่ เราพร้อมที่จะประสานการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ซึ่งเรามีประสานกันข้อมูลกันตลอดเวลา นะครับ ก็ ฝากเน้นย้ำกับผู้ สื่อข่าว พี่น้องมวลชนทุกแขนงเนี่ยนะครับว่า ในการทำงานของฝ่ายปกครองกับฝ่ายหน่วยงานราชการเราให้ความร่วมมือประสานกัน เป้าหมายเดียวก็คือเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ชาวมุกดาหารเรานะครับ อยากจะให้มีชื่อเสียงดีๆ ในจังหวัดเราไม่อยากให้มีชื่อเสียงเสียหายเกิดขึ้น กับจังหวัดมุกดาหารเราขอบคุณครับ
ครับ มันเป็นพวกเราในระหว่างนรข.ปกครองแล้วก็ตำรวจที่ทำ MOU ไว้ ว่ามีอะไรเราต้อง ช่วยกัน ถ้ามีเหตุอย่างนี้พวกเราก็ต้องร่วมกันขอบคุณครับ
ดูเขื่อนเนี่ยเขาอยู่ในเครือข่ายบริษัทที่ผมนั่นดู เนี่ยพังแล้วเนี่ย รอยพูดลงไปเลยนะ
เดี๋ยวอยู่ในระหว่างสัญญาหรือเปล่าท่านก็จะต้อง
เราไปดูร่องรอยนะ
ครับพี่
นะดูเป็นเราละกล้าไหมนี่ป๋า นะ อันนี้พอมันไปไม่ได้รู้ว่าอันไหน เคยทำอะไรที่มัน แนวล้ำโขงต่อไปนี้มันต้องหยุดละ เพราะหูตานอกจากเจ้าหน้าที่เองอ่ะ นะอยู่บนอากาศมองเห็นแล้วตอนนี้นะ
ท่านนั่นแหละที่จะ รู้หมดเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะเดือดร้อนจะมาร้องขอผ่อนปลนไม่ให้ดำเนินคดีไม่มีละตอนนี้นะ
คันนี้ก็ยอดนิยมครับไฮลักซ์รีโวครับ
เนี่ย รีโวกำลัง
เขาระบุเลยรุ่นนี้
ฮิตเลย
รุ่นนี้ยอดนิยมที่สุดครับในการที่จะขนออกไป
นี่ขนาดชันเลยนะเนี่ยเขายังเก่งเลยเรือเอาหรอ
ก็คือเราก็เอาเรือออก ก่อนแต่ว่าเอาเรือออกเขาข้ามแดนไปได้ก่อน
อย่างที่ว่านะ ต่อไปนี่ เดี๋ยวจะบอกทางโยธาในการสร้างทางขึ้นทางลงที่เป็นแนวคิดนะตั้งเสา นะ
ชันเลยใช่ไหม
มันเป็นชันเพราะว่าเขานิยมรถนี้เพราะว่าพอมาใช้ประโยชน์แต่เขาชอบรถรุ่นนี้ และอย่างนึงทางเขาก็ถือว่าถึงแม้เราไปเจอรถเขาอยู่ฝั่งนู้นเรียบร้อยมันมีคนครอบครอง เขาถือว่าเขาเสียทรัพย์ในการซื้อ เราจะไปเอาคืนมามันก็ต้องซื้อคืนเข้ามา เพราะเขาคุ้มครองประชากรเขาจะมาผิดมาถูกไม่รู้ แต่ถือว่าประชากรเขาเสียทรัพย์ในการซื้อถ้าข้ามไปอยู่ฝั่งโน้นก็ต้องไถ่มาอันนี้คือเป็นเรื่องปกติของฝั่งโน้นนะ
ถ้าไปแล้ว
บ้านเขา ไปแล้วก็หมดสิทธิ์จะไถ่คืนมาอย่างเดียวครับ อะไรกัน เนี่ยมันเจาะน้ำยิ่งขึ้นสูงมันยิ่งชอบนะเพราะอะไรมันใกล้ใกล้มากขึ้น ไม่ไล่เอามีวิธีการไล่หาคนอยู่ตอนนี้ก็รู้ละทุกคนที่เรา ตรงนี้เวลาแตะเบรกอะเวลาระหว่างมันดันเห็นเนี้ยนะ แล้วก็แตะเบรกมาปุ๊บไฟก็ ขึ้นอยู่แต่ว่า มันก็ปิดเนี่ยคราวก่อนก็ เอาไปจอดโดนสายตรวจไล่เนี่ยมันจะมุมนู้น สองคันน่ะสีดำมาจอดข้าง เลยนะพบมาหน่อยอ่ะครับหนีเจอสายตรวจขับรถมาบังเอิญที่เหรอ ก็หนีทิ้งไปสองคัน เนี่ยมันมาออกรูนี้ขนาดนั้น
โอ้ยย่านสลิงขาดเด้ ฮะ
ตอนนี้เขากำลังเดินเครื่องช่วย
เนาะมันต้องเดินขับเครื่องช่วย โอ้ต้องเบียดมาทางนี้หน่อยเด้มันจะไป ใส่ฟุตบาทเด้น่ะ มาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆมาอีกมาอีกมาอีก โอ้มาเหลืออีกชั้นเดียว ชั้นเดียว มาเลย มาเลย อีกอีก อีก อีก เอาอีก เอาอีก มาใกล้จะสุดแล้ว โอเค คราวนี้เราก็ถอยไป ติดไหมติดคัสซีไหม ดีไว้สลิงบ่ขาดไว้แน่นอน กลัวแต่สลิงขาดอย่างเดียวเนาะ ติดคัสซี ติดคัสซี ยกด้านหน้ายกด้านหน้า มาเลย ยก หมอขึ้น
ขึ้นมาไม้รองตรงเนี้ย
อ๋อ
บ่มีก็บ่มีเท่านั้น
ถอยถอย ถอย ถอย เลย ถอยไป ถอยถอย ถอยอีก พอ อีกจังหน่อย
ถอยถอย ถอย
เออจะดันลงไปอีก ล็อกล้อเลย
เลื่อนหน้าไปก็ได้ ล็อกล้อล็อกโซ่
พอพอ อึ๊บเอ้ย
ตามเลยพี่
เอ้ย
โอ้พี่ มีกุญแจอยู่บ้าง บางทีได้
เอาขี่คันนี้เอาคันนี้
ครับผม
คันนี้ตามจัง เดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปเลย
ยกไปเลยครับ
เอายกไปเลย
ยกคันนี้ครับ
ครับ คันนั้นตำจังช่วงหน้านะ
ขี่ไปเลยบ่
อันนี้เอาไป ไหนครับ
สถานีบ่สถานีเรือบ่หรือเอาไปไหนครับ ไปสภ.เลยครับ
ดูได้ ดูทีหลัง
Audio Jungle.